สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปกบยางมือใหม่นะครับคลิปที่จะนำสาระเกี่ยวกับการนำเขาเรียกว่าการทำกบยางนะมาถ่ายทอดประสบการณ์กันได้เองนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันความลับไม่มีในโลกนะครับเอ้าวันนี้เราอยู่กันกับโปรเจกต์ ลูกรัก ของนักกุ๊กนะครับจากจังหวัดตากนะสายเหนือเลยนะครับก็ตัวนี้เป็นโมเดลนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะตัวนี้เดี๋ยวนะหนวดดูก่อนนะเป็นโมเดล เอส ดี ศูนย์หก นั่นเองนะครับก็นักกุ๊กบอกว่า นักกุ๊กมีลูกอยู่สองคนอยากเขียนชื่อลูกตัวเองเนี่ยไว้บนหลังกบนั่นเองนะครับก็ ลูกสองคนชื่อว่าน้องกายกับน้องเกียวนะครับหรือน้องเกียวกับน้องกายก็นะตามนั้นน้าหนวดเองไม่ทราบจริงๆว่าคนไหนเป็นคนโตคนเล็กนะครับอ่ะแต่ที่นักกุ๊กขอมาก็คือว่าขอสีชมพูกับสีน้ำเงินนั่นเองอ้าวไปดูตัวสีน้ำเงินกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับโมเดลของโมนนะครับเป็น เอส ดี ศูนย์หก นะครับนักกุ๊กบอกว่าให้เขียนคำว่าลูกเกียวลูกกายไว้บนหลังกบนะตัวสีน้ำเงินเนี่ยน้าหนวดก็เขียนว่าลูกเกียวนะครับอ่านะก็เป็นโมน เอส ดี ศูนย์หก นะครับโมนตัวนี้เนี่ย ถ้าใครติดตามน้าหนวดจะเห็นบ่อยๆที่น้าหนวดทำลงไปในไอ้โปรเจกต์ของไอ้กนกนั่นเองนะครับเป็นบางลิฟเป็นคนเริ่มนั่นเองนะครับโมนตัวนี้นะอ่ะตัวนี้นะครับประกอบชุดเบ็ดไปด้วยอ่าลูกหมุนเบอร์หกนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็เบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับเป็นสีไทเทเนียมนั่นเองเบ็ดตัวนี้แข็งมากและคมมากๆนะครับชุดท้ายนะครับชุดหลังเป็น ลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ชุดใบหลิวก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์หกเช่นกันนะครับ speed ring เบอร์ ห้าจุดห้า แล้วก็ใบหลิวทรงรีสองใบนะครับชุดนี้ถือว่าเคาะเสียงดังตีน้ำได้ดีเลยนะครับอาองค์ประกอบบนกบนะครับเป็นสีน้ำเงินเต็มตัวนะครับ แล้วก็เขียนว่าลูกเกียวนะครับลูกเกียวก็น้าหนวดใช้อุปกรณ์ก็คือนี่นะครับตะเกียบเหลาแหลมนั่นเองเขียนไปนะครับลงสีเป็น สีดำก่อนนะครับวาดเป็นตัวหนังสือสีดำลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นแห้งแล้วค่อยลงสีทองนะครับอีกทีหนึ่งโดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้แหละนะครับตะเกียบเหลาแหลมนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ลายเซ็นน้าหนวดสีดำทองไปด้านข้างด้วยนะครับตัวหนังสือพวกนี้รายละเอียดเนี่ยน้าหนวดใช้ตะเกียบเหลาแหลมเขียนทั้งหมดเลยนะครับส่วนตานะครับตาเนี่ยน้าหนวดใช้ก้นตะเกียบนะครับจุ่มสีดำก่อนนะครับแล้วก็ปั๊มลงไปนะครับหลังจากแห้งก็จุ่มสี สีทองแล้วก็ปั๊มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวขีดตรงนี้น้าหนวดใช้ปลายดินสออพอลโลนะครับจุ่มสีดำแล้วก็ขีดลงมาเท่านั้นเองนะอ่าตัวนี้นะครับแล้วก็มี ชื่อย่อของ นักกุ๊กนะครับก็เป็นชื่อกับนามสกุลชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแต่เป็นตัวย่อ ดับเบิลยู อาร์ นั่นเองนะครับตัวนี้พิเศษนิดนึงนะกุ๊กบอกว่าขอให้ช่วยทำปุ่มกันสวะให้หน่อยนะครับได้เลยไม่มีปัญหานะครับกบยางทุกตัวนะครับของน้าหนวดสามารถสั่งได้นะครับปุ่มกันสวะสามารถสร้างได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวมันเนี่ยโมเดลอ่า เอส ดี ศูนย์สอง เนี่ย ไม่ใช่ เอส ดี ศูนย์หก เนี่ยตัวเนี้ยคือมันแนบกับตัวเบ็ดค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่านักกุ๊กขอมาน้าหนวดก็จัดให้นะครับน้าหนวดก็เลยใช้เนี่ยไอ้วิธีการทำเหมือนตาเลยนะครับใช้ก้นของไอ้ตัวตะเกียบนี่แหละนะครับปั๊มสีดำลงไปก่อนแล้วค่อยสีทองตามหลายๆคนอาจจะถามทำไมต้องทำสีดำก่อนแล้วสีทองนะครับสีทองเนี่ยมันจะขึ้นมากถ้าเรารองพื้นด้วยสีดำนะครับเห็นไหมครับมันจะค่อนข้างชัดเจนเลยแต่ถ้าทำสีทองลงไปเลยเนี่ยสีมันจะถูกกลืนกลืนไปนิดนึงนะครับฉะนั้นอาจจะต้องรองพื้นด้วยสีดำก่อนนะวัยรุ่นนะหลังจากทำปุ่มกันสวะเป็นไงโอ้โหลื่นปื๊ดเลยนะครับผ่านฉลุยไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ลวดลายนะครับด้านข้างตัวเนี้ยตอนแรกน้าหนวดถามว่า จะให้ทำตัวกันเบ็ดพลิกไหมจริงๆแล้วน้าหนวดก็เลยเขียนไปเบื้องต้นนะครับเป็นตัวกันเบ็ดพลิกไปนิดเดียวแต่ว่าตัวเนี้ยน้าหนวดบอกเลยว่าเวลามันปลามันกัดนะครับแล้วก็ set hook เนี่ยโหจังหวะที่เบ็ดมันพลิกไปเนี่ยตัวทีเด็ดเลยนะครับมันสามารถทำให้เบ็ดเข้าปากปลาแล้วก็เข้าในพื้นที่ของเนื้อเยื่อในปากปลาได้ดีมากๆนะครับอยากให้คงตัวนี้ไว้ดีกว่านะครับอ่าตัวนี้อย่างที่บอกนะมีพิเศษก็คือทำปุ่มกันสวะนี่ออกแบบได้นะครับแล้วเวลาปลากัดไม่เปลี่ยนทิศทางอะไรหรอกมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับปุ่มกันสวะตัวเนี้ยนะครับเออนะครับก็ทำให้ให้ชัดเจนไปเลยว่ามันกันสวะได้จริงนะครับเนี่ยเวลาวิ่งมาปั๊บเนี่ยมันก็กันผ่านไปเลยนะครับนี่เองนะอ่านี่ก็เป็นลูกเกี่ยวนะครับสีน้ำเงิน นะเดี๋ยวเราไปดูตัวสีชมพูกันต่อนะครับ ตัวสีชมพูเป็น ลูกกายนั่นเองนี่นะตัวสีอ่าตัวสีชมพูน่ารักเลยนะลูกกายนะครับก็สีชมพูหวานแหววเลยนะครับเต็มตัวเหมือนกันนะครับรายละเอียดก็อย่างที่บอกไปเป็นชุดประกอบชุดเดียวกันเลยลูกหมุนเบอร์หกนะครับแล้วก็ชุดเบ็ดก็เบอร์ หนึ่ง โอ นะครับสีไทเทเนียมนะครับแล้วก็ลวดสแตนเลสนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ลูกหมุนด้านท้ายเบอร์หกนะครับ speed ring เบอร์ ห้าจุดห้า แล้วก็ชุดใบหลิวเบอร์อ่าชุดใบหลิวเล็กนะครับทรงรีนะครับแล้วก็มีเสียงเคาะตีน้ำได้ดีด้วยนะครับอ่าชุดนี้นะครับน้าหนวดเซ็ตน้ำหนักไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดกรัมนะครับเพราะว่าได้ทดลองดูแล้วเจ็ดกรัมเนี่ยตีได้ดีเลยนะครับแล้วก็ทำระยะได้ดีด้วยแล้วก็ขึ้นน้ำดีด้วยเพราะว่ามุมองศาการเจาะปากไม่ได้ออกตรงๆนะครับมีเฉียงลงมานิดหน่อยเพื่อเวลาเราลากไปเนี่ยมันจะเชิดหน้าขึ้นนะครับขึ้นน้ำได้ดีเลยแหละนะครับอ่านี่ก็เป็นผลงานนะครับโปรเจกต์ลูกรักแน่นะครับโปรเจกต์ลูกรักนะครับสำหรับคนที่ อ่ารักลูกนั่นเองนะครับของนักกุ๊กจากจังหวัดตากนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็โปรเจกต์นี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับวิธีการทำสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนะครับโอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับกบยางมือใหม่นะครับหรือนานาที่อยากจะทำกบยางกันนะครับวาจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับวัยรุ่นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโปรเจกต์ไหนจะมาอีกแล้วรอติดตามชมกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายปุ๊นปุ๊น